ตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธของ Porsche นะครับ มาดูเจ้าคันนี้เลยครับ The New 911 992.2 รุ่น Carrera GTS นะครับ ตามที่ผมพูดไปในคลิปรีวิวเต็มของตัว Carrera 992.2 นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมาน่าสนใจมาก ๆ เลย
และนี่คือ 911 GTS ใหม่ที่สุดแห่งสมรรถนะกับเทคโนโลยีไฮบริดจากสนามแข่ง T-Hybrid ยกระดับพละกำลังให้เร้าใจกว่าที่เคย แต่ยังคงไว้ซึ่งจิต
นอกจากนั้นแล้วนะครับในบูธของ Porsche ก็ยังมีรถยนต์อื่นนำมาโชว์นะครับทั้ง Panamera ใหม่ 91 ใหม่ตามเช่นเคยนะครับ Taycan และ Macan นะครับแต่วันนี้ผมขอพาเจาะลึกดูว่าคันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างจาก 992.2 ตัว Carrera ธรรมดามาเป็นตัว GTS คันนี้เลยครับ บอกเลยนะครับว่าช่วงล่างของตัว Carrera GTS เนี่ยจะแตกต่างกันไป เพราะว่าตัว PASM ของเขานะครับที่มีมาให้เป็น Standard Option อยู่แล้วเนี่ยในรุ่น GTS จะเตี้ยกว่า PASM ปกติถึง 10 มิลลิเมตรเลยนะครับซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับและตัว damper ที่เป็น Bilstein เนี่ยมีการปรับได้เร็วกว่าเดิมจากรุ่นอื่นอีกนะครับเพราะทำให้คันนี้เนี่ยมีการเข้าโค้งในสนามที่ดีขึ้นและตอบสนองต่อถนนที่ดีขึ้นด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับที่ผมพูดไปตอนขับ 992.2 ตัว Carrera นะครับคันนี้เนี่ยได้มีการปรับช่วงล่างในโหมด normal ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเพราะ Bilstein ตัวใหม่เนี่ยได้มีการปรับนะครับความหนืดของตัวช่วงล่างเนี่ยได้มากขึ้นถึง 5 เท่านะครับปรับมาใหม่ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วตัว GTS คันนี้มาพร้อมกับการเลี้ยวล้อหลังที่เป็น Standard Option ด้วยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องเลือกซื้อเพิ่มนะครับเหมือน Carrera แล้วก็ Carrera S นั่นเองครับอ่ะดูล้อกันนิดนึงนะครับนี่คือดีไซน์ล้อของตัว Carrera GTS นะครับก็จะเป็นตัว Twin Spoke นะครับที่เป็น 5 Spoke ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดาและเป็นล้อ Center Lock ให้มาในตัว Carrera GTS เลยนะครับให้ยาง Goodyear Eagle F1 มาก็แน่นอนว่ายังคงเป็นล้อ Stacker อยู่หน้า 20 หลัง 21 นะครับอ่ะดูดีไซน์ด้านหน้ากันนะครับในรุ่น GTS เนี่ยจะมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นเล็กน้อยนะครับเพราะตรงนี้นะมีตัว flap ที่เป็น shark fin นะครับที่สามารถปิดเปิดได้นะครับเป็นระบบ Active Aerodynamic ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยให้มาแบบจัดเต็มมากนะครับและให้ระบบ Matrix LED มาเป็น Standard Option ในเจ้ารุ่น GTS คันนี้เลยครับ ตามมาต่อด้านข้างครับจะเห็นว่าเนี่ยคันนี้นะครับเป็นตัวถังสีเงินนะผมจำชื่อไม่ได้ขึ้นชื่อให้ตรงนี้ นะสีชื่อนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าตัวถังของเขาเนี่ยนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 ตัวถังนะครับในรุ่น GTS มี Carrera Coupe แบบนี้นะครับมี Cabriolet แล้วก็ Targa นะครับซึ่งสามารถเปิดหลังคาตรงกลางได้เป็นเอกลักษณ์นะครับซึ่งก็ถือว่าหลังคาตัว Targa เนี่ยให้มาก็ไม่ธรรมดารุ่น GTS ทำให้ขับสนุกมากขึ้นแบบหลังคา Targa ใน 992 คันนี้ครับ มาดูดีไซน์ด้านท้ายของตัว Carrera GTS กันนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยด้านท้ายนะครับ ถึงแม้ตัวนี้จะไม่ใช่ตัว Sport Design Package นะครับ แต่ GTS เนี่ยจะให้ท่อคู่มาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ถ้าสังเกตกันว่าตัว Carrera ปกติเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ท่อธรรมดานะครับ อันนี้เป็นตัว Sport Exhaust System ด้วย ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดานะครับ มาเป็นแบบตัว matte อลูมิเนียม brush อลูมิเนียมนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับด้านหลังรุ่น Carrera GTS นะครับแต่ก็ยังคงมีออปชันตัวปกติที่สามารถลบตัว Carrera GTS ออกไปได้และเขียนว่า 91 เท่านั้นก็ได้ถ้าท่านไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่านี่เป็น Carrera GTS ตัว T Hybrid ของเขานะครับนี่ชุดโคมไฟใหม่ด้านท้ายนะครับเหมือนกับในตัว Carrera ที่เราพาไปขับมาแล้วนะครับก็ปกติไม่มีอะไรตรงนี้นะครับเหมือนกับตัวนั้นเลย แต่นี่คือไฮไลท์ของเขาครับตรงนี้นะเขียนว่า 91 ธรรมดาเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส 9A2 Evo นะครับซึ่งปรับแต่งมาจากตัว Carrera ธรรมดาที่เป็น 3.0 ลิตรนะครับ เป็น 3.6 ลิตร เพิ่มขนาดไซส์เครื่องยนต์มาและปรับเทอร์โบใหม่นะครับจากตัว Carrera ธรรมดาที่เป็น 3.0 ลิตรเนี่ยนะครับเป็น twin turbo อันนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวที่เป็นแบบ e turbo นะครับแต่คันนี้เป็น e turbo ตัวใหม่นะครับซึ่งสามารถปรับหมุนตัวเทอร์โบได้จากตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเลยที่ให้มาแบบไม่ธรรมดานะครับตัว e turbo ตัวนี้สามารถปั่นนะครับความเร็วของ PSI ได้เร็วมากทำให้มี boost เข้ามาในเครื่องยนต์เนี่ยได้เร็วมากๆนะครับซึ่งทำให้ตัว 3.6 ลิตรตัวนี้นะครับแรงม้าสูงสุดเนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะครับ500 กว่าแรงม้าเลยถือว่าไม่ธรรมดานะครับพอเวลาทำงานคู่ๆกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเพราะว่าคันนี้นะครับตามที่ผมพูดไปเป็นรถยนต์ไฮบริดคันแรกของทาง 911 Carrera เลยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับตัว e-turbo ตัวนี้นะครับเพิ่มมาอีก 50 กว่าแรงม้านะครับทำให้แรงม้าสูงสุดของตัว 91 Carrera GTS คันนี้นะครับอยู่ที่ 541 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 610 นิวตันเมตรนะครับซึ่งถือว่าแรงมากๆเลยนะครับส่งต่อไปที่เกียร์ 8 Speed PDK นะครับมาพร้อมกับตัว Porsche Torque Vectoring Plus ที่ล้อหลังด้วยนะครับถือว่าให้มาแบบจัดเต็มมากๆนะในคันนี้มีทั้งขับเคลื่อนล้อหลังและ 4 ล้อให้เลือกนะครับก็ต้องบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับและนอกจากนั้นแล้วระบบ T Hybrid ของคันนี้มันจะไม่ใช่ระบบไฮบริดเต็มนะครับมันจะเป็นแบบ Mild Hybrid EV นะครับจะเป็น MHEV นะครับซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ขนาดที่ 1.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็ไม่ได้มีการปั่นไปที่ล้อหรืออะไรนะครับตัวแบตเตอรี่ 1.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงนี้สามารถ ได้แค่ช่วยออกตัวแล้วก็ช่วยเร่งแซงนะครับเพื่อเพิ่มแรงม้าตามที่ผมพูดไป 54 แรงม้าเพิ่มให้กับเครื่องยนต์ตัว 3.6 ลิตรตัวใหม่ใน 91 คันนี้ครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าภายในของตัว Carrera GTS เนี่ยมีการตกแต่งเพิ่มนะครับอย่างเช่นเนี่ย Alcantara นะครับใต้คอนโซลตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับจะเป็น Alcantara ซึ่งใน GTS นะครับจะมีลายพิเศษของเขานะครับราคาเริ่มต้นของ Carrera GTS อยู่ที่ 17.4 ล้านบาทนั่นเองครับ นอกจากที่จะมี 911 GTS แล้วนะครับยังคงมีรถยนต์รุ่นอื่นนะครับอย่างเช่นนี่ 718 Cayman นะครับตัว Style Edition ยังคงมีรถในสต็อกอยู่นะครับราคา 7 ล้านกว่าบาทเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วฝั่งนี้เลยครับนี่คือ 911 Carrera 992.2 นะครับที่ผมได้ทำการมี full review ไปแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแต่ในตัวใหม่อ่ะคือดีไซน์สวยขึ้นนะครับปรับดีไซน์ใหม่ภายในใหม่แล้วก็เป็นจอดิจิตอลแล้วก็เป็นปุ่ม Start แล้วนะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบ 992.1 มากกว่าแต่ก็ใครที่อยากได้ ระบบล่าสุดของทาง Porsche และคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมขับมาแล้วนะขับในเมืองเนี่ยสบายกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยนิ่มกว่าเดิมเพราะว่าตัวช่วงล่างตามที่ผมพูดไปที่เป็นตัวใหม่นะครับสามารถปรับความหนืดได้มากกว่าเดิมเยอะเลยทำให้การขับขี่ในเมืองเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับทาง Porsche Thailand นะครับเลือกเอาเป็นตัว Front Lift Axle นะครับว่าเป็น Standard Option แล้วนะครับทำให้การขับขี่ในเมืองเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับสามารถกดแล้วมันก็จะยกด้านหน้าขึ้นทำให้ข้ามอุปสรรคได้แบบง่ายดายมากขึ้นใน New 992.2 คันนี้เลยครับอ่ะ นอกจากนั้นแล้วฝั่งซ้ายนี่ครับ New Porsche Panamera นะครับเราก็ได้ทำ full review ไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับสามารถกดลิงก์ดูด้านบนขวานี้ได้เลยนะครับก็เป็นตัว generation ใหม่นะครับคันนี้สี Madeira Gold Metallic นะครับเหมือนคันที่ผมไปรีวิวเลยนะแต่คันนี้เป็นคันใหม่นะแต่ก็ สวยงามนะตัวใหม่เนี่ยจัดมาดีขึ้นไฟหน้าเนี่ยคู่หน้าปรับมาใหม่เป็น Matrix LED และดีขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นตัวเนี่ยดีไซน์เรียบๆธรรมดานะครับแต่เป็น Panamera 4e Hybrid เนี่ยน่าสนใจมากขับสนุกมากแรงมากนะครับตัวเครื่องเนี่ยถึงแม้จะเป็น 2.9 ลิตร V6 นะครับตามเครื่องของ Audi Porsche เนี่ยแต่ผมว่าใน Panamera จัดมาดีมากนะครับผ่านไปที่เกียร์ PDK 8 Speed นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยขับสนุกมากแรงมากและหรูมากๆเลยครับ ด้านหลังของผมนี่นะครับก็ยังคงมีรถยนต์ไฟฟ้าตามสไตล์ของ Porsche ให้เลือกอยู่นะครับตัวนี้เป็นตัว Taycan J12 นะครับผมก็ทำ full review ไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับสามารถกดลิงก์ดูด้านบนนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว Taycan ปกตินะเป็น sport saloon นะครับแล้วก็ด้านหลังนู้นจะมี Taycan Cross Turismo คันเดียวกันกับที่ผมไปรีวิวตอนนั้นแหละนะครับก็สวยงามดีนะครับตัวใหม่ปรับไฟหน้าตามสไตล์นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับฝั่งนู้นก็ยังมี Macan EV ด้วยนะครับทำ full review แล้วเช่นกันสามารถกดลิงก์ดูด้านบนนี้ได้เลย full review แทบทั้งบูธแล้วนะครับ Macan EV ตัวนี้ที่นำมาโชว์ในงานจะเป็นตัวขับหลังนะครับจะไม่ใช่ตัวเทอร์โบที่ผมไปขับนะตัวนั้นก็แรงเกินไม่ไหวราคาก็โหดด้วยนะครับและด้านหลังสุดนู้นก็ยังคงมี Cayenne S E Hybrid ตามสไตล์นะครับรุ่นประกอบมาเล full review มีแล้วเช่นกันกดดูลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับรีวิวไปครบบูธแล้วนะครับก็ถือว่าใครที่ชอบรถของ Porsche ต้องมาดูที่บูธนี้เลยครับ ต้องบอกนะครับบูธของทาง Porsche ก็ยังน่าสนใจอยู่เหมือนเดิมนะครับปีนี้ตามที่ผมพูดไปนะครับ New 911 GTS นะครับ 992.2 ตัวใหม่เนี่ยก็น่าสนใจมากนะครับเป็นระบบไฮบริดคันแรกของทาง Porsche เลยนะครับในรุ่น 911 นะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีรถยนต์รุ่นอื่นโชว์นะครับอย่างเช่นตัว 718 Cayman คันนี้นะครับด้านหลังผมนะครับ911 Carrera 992.2 นะครับตัวใหม่ที่ผมทำ full review ไปแล้วนะครับตามที่ผมพูดไปนะครับสามารถกดดูลิงก์เป็น full review ได้เลยนะครับรวมไปถึงด้านหลังฝั่งซ้ายนู้นนะครับจะเป็น New Panamera มีรีวิวแล้วเช่นกันนะครับสามารถกดดูได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าก่อนหน้านี้ก็สามารถกดได้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนู้นนะครับยังคงมี Taycan นะครับ Taycan Cross Turismo Macan ใหม่ Electric นะครับแล้วก็ด้านหลังสุดนู้นเลยนะครับจะเป็น Cayenne S E Hybrid ตามที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับประกอบมาเลเซียราคาดีมากนะครับใครนะครับที่สนใจรถยนต์ของทาง Porsche เองนะครับสามารถไปชมโชว์รูมของ Porsche ทั่วประเทศเลยครับลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ